สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องของจำนวนเฉพาะไปแล้ว ครั้งนี้ teacher ขอทบทวนเรื่องจำนวนเฉพาะอีกครั้งหนึ่งเผื่อนักเรียนยังไม่เข้าใจแล้ววันนี้ teacher จะเฉลยการบ้านที่ให้ไว้ครั้งที่แล้วด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะจำนวนเฉพาะหมายถึงจำนวนที่มีตัวประกอบเพียง2ตัวนั่นก็คือ1กับตัวของมันเองนะคะ การหาตัวประกอบของจำนวนนับใดๆเนี่ยนักเรียนจะพบว่าบางจำนวนเนี่ยมีตัวประกอบเพียงแค่1ตัว บางจำนวนก็มีตัวประกอบ2ตัว ในขณะที่บางตัวทำไมคะ มีตัวประกอบมากกว่า2ตัวอีกนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนจำนวนแรกที่ teacher ให้มาคือเลข1 1 มีตัวประกอบ1ตัว นั่นก็คือ1นั่นเองนะคะ เพราะ1คูณกับ1ก็ได้1นะคะ ไม่มีตัวไหนที่คูณกันแล้วได้1แล้ว นอกจาก1คูณ1เนาะ ต่อไป6 6 มีตัวประกอบทั้งหมด4ตัวนะคะ นั่นก็คือ1 2 3 และก็6นะคะ ต่อมา2 2 มีตัวประกอบ2ตัว นั่นก็คือ1และ2นะคะ เพราะว่า1คูณ2แล้วได้2ไม่มีจำนวนอื่นอีกแล้วนะคะ ต่อมา3 3ก็มีตัวประกอบเพียงแค่2ตัว นั่นก็คือ1กับ3เพราะ1คูณ3ก็ได้3ไม่มีตัวไหนที่คูณกันแล้วได้3นอกจาก1คูณ3เนาะ นักเรียนดูตัวอย่างข้างบนนะคะ นักเรียนจะพบว่าจะมี1เนี่ยจะมีตัวประกอบแค่1ตัว6เนี่ยจะมีตัวประกอบ4ตัวนะคะ ในขณะที่2กับ3เนี่ยมีตัวประกอบ2ตัว นั่นก็คือ1แล้วก็ตัวมันเองนะคะ เราจึงเรียกจำนวนที่มีตัวประกอบเพียง2ตัวนี้ว่าจำนวนเฉพาะนะคะจำได้ไหมการบ้านครั้งที่แล้วที่ teacher ให้หาจำนวน1ถึง100ว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง เราไปเฉลยกันเลยดีกว่านะคะ มาดูเฉลยนะคะคำถามจากคลิปที่แล้วที่ถามว่าจำนวน1ถึง100เนี่ยมีจำนวนเฉพาะอะไรบ้างมีกี่ตัวใช่ไหมเฉลยนะคะจำนวนเฉพาะ1ถึง100มีทั้งหมด25ตัวนะคะ มีดังนี้นักเรียนดูไปพร้อมๆกันนะ แล้วก็ตรวจของตัวเองด้วยว่าถูกหรือเปล่านะคะ มีเลข2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 แล้วก็ 97 นะคะ นักเรียนตรวจของตัวเองซิว่าถูกหรือเปล่า แล้วถ้าเกิด teacher ให้นักเรียนทำถึง 1,000 นักเรียนจะทำได้ไหมนะ สำหรับวันนี้นะคะยังไม่มีการบ้านนะคะ แต่ว่าฝากให้นักเรียนไปดูคลิปเรื่องต่อไป เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องตัวประกอบเฉพาะนะคะ ฝากนักเรียนดูคลิปเรื่องตัวประกอบเฉพาะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนเรื่องตัวประกอบเฉพาะกันนะคะ อย่าลืมดูกันด้วยนะคะเด็กๆ
พิมพ์เล่นเกมอะไรอยู่เหรอ น่าสนุกจัง
เรากำลังเล่นเกมหาตัวประกอบเฉพาะอยู่น่ะ ท็อปอยากลองเล่นดูไหมล่ะ สนุกนะ
อยากสิ ว่าแต่ตัวประกอบเฉพาะมีวิธีการหายังไงเหรอ เรารู้จักแต่ตัวประกอบกับจำนวนเฉพาะ
ถ้าอย่างนั้นนายบอกเราได้ไหมว่าตัวประกอบของ10มีอะไรบ้าง
ได้สิ ตัวประกอบของ10คือ 1 2 5 10 เพราะเป็นจำนวนที่หาร10ลงตัว
แล้ว1 2 5 10ที่เป็นตัวประกอบของ10มีจำนวนใดบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะท็อปรู้ไหม
รู้สิ ก็2กับ5ไง เพราะ2กับ5ไม่มีจำนวนใดที่สามารถหารได้ลงตัวนอกจาก1กับตัวเอง
นายหาตัวประกอบเฉพาะได้แล้วนี่
จริงเหรอ เราไม่เห็นรู้ตัวเลย
ก็2กับ5ไงเพราะ2กับ5เป็นตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะของ10คราวนี้เราเปลี่ยนตัวเลขเป็น35ท็อปบอกเราได้ไหมว่าตัวประกอบของ35มีอะไรบ้าง
ตัวประกอบของ35คือ1 5 7 35เพราะเป็นจำนวนที่หาร35ได้ลงตัว
แล้วจำนวนเหล่านี้มีจำนวนใดบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ
1 5 7 35เป็นตัวประกอบของ35มีจำนวนเฉพาะอยู่2จำนวนคือ5กับ7เพราะ5กับ7ไม่มีจำนวนใดที่สามารถหารได้ลงตัวนอกจาก1กับตัวเองแบบนี้ก็แสดงว่า5กับ7เป็นตัวประกอบเฉพาะของ35ใช่ไหมพิมพ์
ใช่แล้วท็อป ถ้านายพอเข้าใจแล้ว ลองเล่นเกมนี้ดูก่อนนะ ท็อปท็อปตัวประกอบของ 80 มีอะไรบ้างนะ พอตัวเลขเยอะๆ เราเริ่มงงแล้ว
ตัวประกอบของ 80 ก็มี 1 2 4 5 8 10 16 20 40 แล้วก็ 80 เพราะจำนวนเหล่านี้หาร 80 ได้ลงตัว
ขอบใจนะท็อป ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าตัวประกอบเฉพาะของ 80 คือ 2 กับ 5 เพราะไม่มีจำนวนใดหารได้ลงตัว นอกจาก 1 กับตัวเอง โห ข้อนี้ยากจัง 135 จะหายังไงล่ะเนี่ย
ใจเย็นๆพิมพ์ อันดับแรกเรามาช่วยกันคิดก่อนนะ ว่ามีจำนวนอะไรบ้างที่หาร 135 ลงตัว
จำนวนแรกที่หาร 135 ลงตัว ก็คือ 1 เพราะ 1 หารจำนวนใดก็ลงตัว และ 1 หาร 135 ได้ 135 นอกจาก 1 แล้วก็ยังมี 3 ที่หาร 135 ลงตัว 3 หาร 135 ได้ 45 ต่อมาก็ 5 เพราะ 135 ลงท้ายด้วย 5 ซึ่ง 5 หารได้ลงตัว 5 หาร 135 ได้ 27 จำนวนต่อมาที่นำมาหาร 135 ลงตัว คือ 9 เพราะ 9 คูณ 5 ได้ 45 ดังนั้นก็น่าจะหาร 135 ได้ลงตัว และ 9 หาร 135 ได้ 15 จำนวนต่อมาที่นำมาหาร คือ 15 เพราะ 135 ลงท้ายด้วย 5 ก็น่าจะหาร 135 ได้ลงตัว และ 15 หาร 135 ได้ 9 จำนวนต่อมาที่นำมาหารคือ 27 เพราะ 7 คูณ 5 ได้ 35 ดังนั้น 27 ก็น่าจะหาร 135 ได้ลงตัว 27 หาร 135 ได้ 5 ต่อมาก็ 45 เพราะ 135 ลงท้ายด้วย 5 ซึ่ง 45 น่าจะหารได้ลงตัว 45 หาร 135 ได้ 3 และจำนวนสุดท้ายคือ 135 เพราะจำนวนใดก็ตาม หารตัวเองได้ 1 ดังนั้น 135 หาร 135 ได้ 1
ถ้าอย่างนั้นเรามาหาตัวประกอบเฉพาะของ 135 เริ่มจากหาตัวประกอบทั้งหมดของ 135 จะได้ตัวประกอบคือ 1 3 5 9 15 27 45 135
ในเมื่อตัวประกอบของ 135 คือ 1 3 5 9 15 27 45 135 ถ้าอย่างนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 135 ก็ต้องเป็น 3 กับ 5 เพราะ 3 กับ 5 ไม่มีจำนวนใดหารได้ลงตัว นอกจาก 1 และตัวเอง เย้ ได้คำตอบแล้ว
ขอเราเล่นบ้างนะพิมพ์
ได้สิ ตัวเลขเยอะจัง 472
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆหาคำตอบไป เริ่มจากหาจำนวนที่หาร 472 ได้ลงตัว จำนวนที่หาร 472 ลงตัว จำนวนแรกคือ 1 เพราะ 1 หารจำนวนอะไรก็ได้จำนวนนั้น ดังนั้น 1 หาร 472 ได้ 472 จำนวนต่อมาที่หาร 472 ลงตัวคือ 2 เพราะ 472 ลงท้ายด้วย 2 เหมือน 472 ซึ่ง 2 น่าจะหารได้ลงตัว 2 หาร 472 ได้ 236 ต่อมาคือ 4 เพราะ 4 คูณ 8 ได้ 32 ซึ่งลงท้ายด้วย 2 เหมือน 472 ดังนั้นก็น่าจะหาร 472 ได้ลงตัว 4 หาร 472 ได้ 118 จำนวนต่อมาคือ 8 เพราะ 8 คูณ 9 ได้ 72 ซึ่งลงท้ายด้วย 72 เหมือน 472 ดังนั้นก็น่าที่จะหาร 472 ได้ลงตัว 8 หาร 472 ได้ 59 ต่อมาคือ 59 เพราะ 9 คูณ 8 ได้ 72 ซึ่งลงท้ายด้วย 72 เหมือน 472 ดังนั้นก็น่าจะหาร 472 ได้ลงตัว 59 หาร 472 ได้ 8 จำนวนต่อมาคือ 118 เพราะ 8 คูณ 4 ได้ 32 ซึ่งลงท้ายด้วย 2 เหมือน 472 ดังนั้นก็น่าจะหาร 472 ได้ลงตัว 118 หาร 472 ได้ 4 ต่อมาคือ 236 เพราะ 6 คูณ 2 ได้ 12 ซึ่งลงท้ายด้วย 2 เหมือน 472 ดังนั้น 6 ก็น่าจะหาร 472 ได้ลงตัว 6 หาร 472 ได้ 2 และจำนวนสุดท้ายคือ 472 เพราะจำนวนใดก็ตามหารตัวเองได้ 1 ดังนั้น 135 หาร 135 ได้ 1 ได้แล้วจำนวนเฉพาะของ 472 คือ 1 2 4 8 59 118 236 472 ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 472 คือ 2 กับ 59 เพราะ 2 กับ 59 ไม่มีจำนวนใดหารได้ลงตัวนอกจาก 1 และตัวเอง ได้เล่นเกมแล้วเข้าใจขึ้นเยอะเลย ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าตัวประกอบเฉพาะก็คือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ ซึ่งมีวิธีการหาโดยหาว่าตัวประกอบของจำนวนที่เราต้องการตัวประกอบเฉพาะมีอะไรบ้าง เพื่อหาตัวประกอบได้แล้ว เราก็มาหาว่าตัวประกอบที่หาได้นั้น มีจำนวนใดบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ
เข้าใจถูกต้องแล้วท็อป
อ่ะเผลอแป๊บเดียวเย็นแล้วเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านก่อนนะพิมพ์ ป่านเนี้ยแม่คอยแย่แล้ว
ได้เลยจ้า แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะ
ได้เลย แล้วเจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะ บ๊ายบาย